นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยกล่าวว่าผมเห็นด้วยกับการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทยระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะหากได้ข้อสรุปในเรื่องนี้เราจะสามารถช่วยลดภาระประชาชนได้ ถึงประเด็นการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลอ่าวไทยระหว่างไทยกับกัมพูชาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นายสนธิรัตน์ที่ได้บริหารกระทรวงพลังงานนำเรื่องนี้มาดูแลให้มีการประเมินเบื้องต้นพบว่าในพื้นที่ทับซ้อนนั้นมีขนาดพื้นที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตร น่าจะมีปริมาณน้ำมันปิโตรเลียมจำนวนมาก และได้พยายามผลักดันให้เกิดการร่วมพัฒนาในพื้นที่นี้เพื่อเตรียมทดแทนก๊าซที่กำลังจะหมดลงในแหล่งบงกชเอราวัณในอนาคตอันสั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องเร่งดำเนินการในการเจรจาพูดคุยเพื่อพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมแห่งนี้ให้เป็นประโยชน์กับประเทศไทย นายสนธิรัตน์เสนอแนวทางเป็นกรอบความคิดการเจรจาไว้สามข้อควรยึดโมเดลการพัฒนาพื้นที่แบบโครงการพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซีย เจ ดี เอ ที่ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกัน การเจรจาเรื่องนี้ควรยึดประโยชน์ของประชาชนคนในชาติมากกว่าผลประโยชน์ด้านธุรกิจของบริษัทต่างๆ ประโยชน์ที่ควรจะได้คือคนไทยจะได้ใช้พลังงานในราคาที่ถูกและมีความมั่นคง การพัฒนาพื้นที่และการเดินหน้าเรื่องนี้ต้องมีการคิดใหม่เรื่องการคำนวณโครงสร้างต้นทุนราคาในการผลิตและจำหน่ายพลังงานที่จะได้เพื่อให้คนไทยได้ใช้พลังงานราคาถูก